ตัวผมเองก็ถามว่า มาเป็น ประธานสมาพันธ์ครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่ก็คงประมาณ สามสี่ ครั้งแล้ว แต่สิ่งหนึ่งซึ่งเป็นภาระ และหน้าที่ และสิ่งที่สำคัญที่สุด ในเรื่องของเกียรติภูมิของท้องถิ่นนั่นคือ เรื่องความมั่นคง และโดยเฉพาะข้าราชการมั่นคงในวิชาชีพของท้องถิ่น ความระลึก มุ่งมั่นที่ จะพัฒนาบ้านเกิดตัวเองให้มีศักยภาพที่ดี ความเป็นปึกแผ่น ของ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นความจำเป็นอย่างยิ่ง และจริงๆแล้วภารกิจไม่ว่าตัวท่านนายกสกลที่ทำมา เราก็คงจะต้องประสาน ให้มีการประสานงาน เป็นอย่างดียิ่ง และก็จะทำให้ทางสมาคม องค์กร อา องค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย เพื่อที่จะปรับปรุงและรูปแบบ ให้เป็นสมาพันธ์องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยภายในอนาคตข้างหน้า ดังนั้น
วันนี้ระบบของประเทศไทยข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัดต่างหันหน้าไปกรุงเทพ เพราะคนที่ให้ความดีความชอบ สั่งปรับเลื่อนตำแหน่งเขาอยู่ที่กรุงเทพเขาทำงานสนองนโยบายคนที่ให้คุณให้โทษเขาได้ แต่คนอย่างพวกเราท้องถิ่นทั้งหลายต้องหันหน้ามาอยู่กับประชาชนเมื่อไหร่ทำไม่ดีประชาชนไม่เลือกเรื่องราวเหล่านี้ท้องถิ่นจำเป็นต้องมารวมตัวกัน จึงนำมาสู่ความคิดที่จะตั้ง สมาพันธ์ท้องถิ่นจังหวัด สมาพันธ์ท้องถิ่นภาคและสมาพันธ์ท้องถิ่นระดับประเทศทั้งสามองค์กรมารวมกัน แล้วรวมกันให้แนบแน่น เสนอแนวทางกับสังคม
ท่านกิติพัฒน์รุ่งธนเกียรตินายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะคะซึ่งต่อจากนี้ไปท่านจะได้ดำรงตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือประธานสมาพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ขอเสียงปรบมือเพื่อแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะขอบคุณท่านรำพูนตันติวณิชานนท์นะคะเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้ มอบช่อดอกไม้ค่ะ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ก็มีช่อดอกไม้เพื่อแสดงความยินดีกับท่านประธานสมาพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือเช่นขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณท่านธัญพรมุ่งเจริญพรนะคะประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์สมาพันธ์ท้องถิ่นอีสานขึ้นนะคะเป็นนิมิตหมายอันดีนะคะ เป็นภาพที่ออกมาแล้วสวยงามนะคะแล้วก็ สามารถที่จะผนึกกำลังของ